สวัสดีค่ะ เดินมาได้แค่549ก้าว
เมื่อกี้ไม่ได้เปิด
เมื่อกี้ทดสอบแต่ไม่ได้เปิด
ก็
คลิปเหรอ
ใช้ฟังก์ชันถ่ายภาพแต่ว่าไม่ได้ใช้ฟังก์ชันถ่ายคลิป นะครับเสียเวลาไปประมาณ15 นาทีนะ10 นาทีนะ
16 นาทีนะ16 นาที
ตอนนี้ถ่ายจริงละถ่ายจริงละ นะครับทดสอบ
สองข้างทางก็เป็นต้นไม้นะคะร่มรื่น มาเดินตอนไหนก็ไม่น่าจะร้อน เพราะมีต้นไม้
แสดงว่าต้นไม้
เพราะลมฝน เมื่อก่อนมาเดินจะเจอต้นพริก เยอะมากช่วงนี้ไม่เห็นมี นกมันมา ถ่ายเอาไว้ เราก็เด็ดพริกไปตำน้ำพริก เผ็ดมากอร่อยเป็นพริกป่าอร่อยมาก ตำน้ำพริกสุด สุดอร่อยเลยสุดยอดเลย นี่แสดงว่าเขามาตัดนะเนี่ย
ตัดแต่งต้นไม้
ไม่ให้มันรกไง
เพื่อไม่ให้ เกะกะทาง เดี๋ยวเรา
เลยมาเดินแล้วก็เจอ งูกระปะตัวเล็กๆตรงกลางทาง ขณะเวลาที่ฝนตกเราเดินเราก็ต้องระมัดระวัง ค่ะเจอครั้งเดียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่ามันมีต้นไม้เยอะ เราก็ต้องระวังเวลาเราเดินเราจะต้องเดินตรงกลางๆที่ไม่มี เศษใบไม้ใบหญ้าเยอะ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น แต่เจอครั้งเดียวนะคะ น่าจะสี่เนิน แล้วก็ทางลาดลง เป็นสี่เนินเล็กๆไม่เหนื่อยเท่ากับ ด้านเขาฉลากด้านนู้นนะคะ ด้านศาลเจ้าตรงนั้นจะชันมาก
ดูแล้วระวังสายนะ
<laughs>
อ่ะลง
ตอนลง <coughs> ต้องระวัง ค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะชัน หนุ่มๆสาวๆเขาจะเดินบนนี้ค่ะข้างบน ไม่รู้เดินตรงไหนยังไม่เคยเดินว่าจะ ไปลองสักครั้ง เขาเคยเดินไงแต่เรายังไม่เคยเดินเราต้องมีผู้นำ
ก็อายุน้อยๆเลย
เรายังไม่เคยเพื่อนชวนหลายครั้งแล้วนะชวนขึ้นไปเดินเนี่ยแต่ยังไม่เคยเดิน นี่ไงต้นผักหวานเนี่ย
เล็กอย่างนี้
เคยปีนเนี่ยปีนเขาเหมือนไม่อยากให้คนกินนะเขาจะชะลูดขึ้นไป
ใครแรงดีก็ปีนขึ้นไปแต่ต้องระวังตกแล้วมียอดอยู่ยอด1
สงสาร
2 3 4นี่ดูลักษณะต้นผักหวาน
สูงมาก
นะผิวพรรณมัน
โอ้ยแข็งนะ
สวยนะเรียบนะ
แข็งนะ
ดีเลย
ถ้าต่ำเตี้ยก็โดนคนเด็ดกินหมด
ถ้าอยู่ต่ำๆมันเกิดอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไหนไม่น่าใช่ว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเด็ดผิด
น่าจะใช่นะน่าจะใช่นี่
เดี๋ยวเด็ดพริก
น่าจะใช่นะ เนี่ย
เทียบใบสิเทียบใบ เขาเดินไปทางไหนกันวะ อ๋อ ไม่มีดอกดินนะที่เขาบอกว่าดอกดินดอกดินอะไร
โอ้ดอกดินนะมีแต่เหลือมีแต่ต้น
ระวังยุงกัด
ได้เลย
สวัสดีค่ะเช้าวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 65 นะคะเช้านี้มาเดินออกกำลังกายที่หลังค่ายลูกเสือนะคะจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับธรรมชาติซึ่งมีต้นไม้ นะคะภูเขานะคะแถมยังเห็น ทะเลเกาะสีชังตึก คอนโดมิเนียมเยอะแยะไปหมดนะคะของศรีราชานะคะช่วงนี้ ตรงช่องนี้ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงลงแล้วเมื่อกี้เราเดินขึ้นมาจะเป็นเนินประมาณ 4 เนินนะคะก็ได้เหงื่อพอสมควรนะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงลงนะคะก็ลงก็เดินสบายหน่อย บางคนชอบลง ตรงเนินนะคะแต่บางคนเนี่ยชอบขึ้นเนินนะคะ ตรงนี้อากาศดีนะคะ แต่วันนี้มัน มืดครึ้ม นะคะเหมือนกับอบอ้าว ไม่มีลมแต่ก็ไม่ร้อนเพราะว่าไม่มีแสงแดดมีต้นไม้เยอะนะคะอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะมาเดิน หลังค่ายลูกเสือนะคะเพราะว่าจะสัมผัสกับธรรมชาติโดยตรงไม่ค่อยมีผู้คนเหมือนกับด้านเขาฉลากด้าน ศาลเจ้าตรงนั้น
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกจะ
ด้านนี้ทิศตะวันตก
มีผู้คนเยอะแต่ตรงเนี้ยคนจะน้อยแล้วก็ เราเดินชิวๆสบายใจ
ตรงวิวนี่เราเห็นเกาะสีชังไหม
เห็นนะคะเห็นเกาะสีชัง
ด้านไหน ด้านเกาะสีชัง
นู่น
แล้วก็
คอนโดเต็ม
เกาะลอยมองเห็นเกาะลอยไหม
เกาะลอยก็เห็น นะคะ
เราดูแนวโรงพยาบาลสมิติเวชแล้วก็แนวของเซ็นทรัลศรีราชานะ เราจะมองเห็น
เห็นเรือ
จะเห็น อาคารแล้วก็เห็นวัดบนเกาะลอย นะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นมีเขา เขา แล้วก็
เขาอะไรเขาอะไร
ตรงนั้นจะเป็นอะไร
นู่นที่เราเคยขึ้น
ใช่ที่มีพระ
ที่เจ้าแม่กวนอิมใช่ปะ
ใช่ แล้วก็มี ตึกรามบ้านช่องอยู่ในตลาดตัวตลาด เป็นไงบ้างตอนนี้
วันนี้เดิน2รอบค่ะว่าจะ
เดินมากี่รอบ เหนื่อยไหม
ทำลายสถิติ3 รอบก็รอบแรก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยเล็กน้อยรอบ2นี่ชิวๆเลยค่ะไม่เหนื่อย
แล้ว มี3 รอบ
ว่าจะ3รอบแต่ไม่ใช่วันนี้นะคะ <laughs> หิวแล้ว
10 รอบ10 รอบคือวันอื่น
10รอบนี่คงไม่
10 รอบก็ 15 วัน 5 วันนะ10
เขามันเป็นการระเบิดไขมันรู้สึกว่ามันหายใจคล่อง
รอบ 10 รอบ 5 วันนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เราลงนี่ไปไหนต่อเนี่ยเส้นเนี่ยที่เดินลง
ก็ลง ค่ายลูกเสือ
นี่วกกลับไปที่เดิมใช่ไหมที่เราให้ดู
ด้านค่ายวกกลับที่เดิมใช่ ตรงนี้เป็นขาลงแล้วค่ะจะสบาย
ตอนที่เราเดินขึ้นมาซีกขวานะ
ใช่ ขาลงนี่จะสบายเดิน ยุบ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 สบายตัวนะคะ ระเบิดไขมันดีค่ะไขมันรู้สึกหายใจคล่องขึ้น
รอบแรกเป็นไงรอบแรกหอบมาก
รอบแรกจะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเล็กน้อยแต่รอบสองนี่ไม่รู้เรื่องแล้วเฮ้ยอ้าวถึงแล้วเหรอเดินเดินอ้าวถึงแล้วเหรออย่างเงี้ย
แต่ รอบสองนี่ไม่ได้ยินเสียงลมหายใจเข้ามา
คุกคักคุกคักคุกคัก
ในไมค์เลยนะแต่รอบแรกเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มเลย
ใช่ ว่าจะ4รอบ
4 รอบ
4รอบก็6 กิโลกว่า
ก็รอบแรกเป็นการวอร์มก่อน รอบที่สองก็ จริงรอบที่สามชั่วชั่ว
รอบที่4อะ เดินก็ต้องเอาเท้าจิกพื้นให้ดี
ใส่รองเท้าไม่ดีลงเนินนี่รองเท้าขาดเลยนะ
<laughs> เคยใส่มาคู่หนึ่งขา
ขาด
ด
ต้องถอด
ต้องถอดทิ้ง
รองเท้าเดินกลับ
เฮ้ยไม่ใช่เราถอดพื้นทิ้งแล้วเราก็เดิน
มันหลุดเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็เดินเท้าเปล่า
เฮ้ย มีอยู่คู่นะ
จำได้ไหมที่เราไปปั่นจักรยานเนี่ยไปคลองมะเดื่อ
อ๋อ
แล้วลงไปเนี่ยรองเท้าก็หลุดเป็นชิ้นๆเหมือนกัน
มันโดนน้ำไง
รองเท้าตอนนั้นซื้อมาคู่นั้นเท่าไหร่500 บาท เวลาไปออกกำลังกายเนี่ย ที่สำคัญคือพยายาม หาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องแต่งกายที่ ให้เหมาะสมกับ
การเดิน
กิจกรรมนั้นๆถ้าเดินก็ควรจะเป็นรองเท้าเดินวิ่งก็ควรจะเป็นรองเท้าวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานก็ใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับกีฬาประเภทนั้นๆก็จะทำให้เรา
คล่องตัว
คล่องตัวแล้วก็มี ความปลอดภัยนะครับในการออกกำลังกาย นั้นก็จะยังมาถึงความสุขสนุกสนานในกีฬานั้นๆถ้าหากว่าเราไปแล้ว ได้ วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะกับงานหรือว่ามันไม่ตรงกับประเภทที่เราใช้เนี่ย ก็เกิดปัญหานะ
มันก็จะเป็นอุปสรรค
ขาดตกหลุดขาด ฉีกขาดทำให้การออกกำลังกายของเรานั้นมันเป็นไงมีชะงัก
มีอุปสรรค
<laughs> นะครับถ้าหากว่ามีอุปกรณ์อะไรพร้อมก็จะนำมาซึ่ง ความสะดวกความสุขในการออกกำลังกายนะครับอันนี้เรามีรองเท้าอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ที่มันแมทกับ การออกกำลังกายเนี่ย มีหมวก แว่นตามีไหม สมาร์ทวอทมีไหมเนี่ยเอามี แล้วก็
115
แล้วรองเท้ามีไหมเนี่ยใส่รองเท้ามาหรือเปล่าใส่ เป้ด้วยมีน้ำไหมน้ำ พกน้ำมาเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยออกกำลังกายมากๆเสียเหงื่อนะครับร่างกาย ต้องการออกซิเจน นะเพราะฉะนั้นใช้ดื่มน้ำเข้าไป
ร่างกายต้องการทะเล
ดื่มน้ำเข้าไปก็จะช่วยให้ ปริมาณออกซิเจนในร่างกายเพิ่มขึ้นก็ยังมาถึงซึ่งความสดชื่น นะครับสามารถออกกำลังกายได้
แจ่มใส
ยืดยาว กว่าปกตินะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว น่าจะ
8 โมงกว่าแล้วมัน
ครับ
เกือบ 9 โมงแล้วอะ
นะ ก็8 โมง 9 โมงแล้วแหละเพราะว่าดูบนท้องฟ้านี่แดดจัด แดดจัดแล้ว
ค่ะ
แดดจัด
เริ่มมีแดดละ เริ่มมีแดดละ
เราก็จะพอแล้วแหละกลับไปที่รถแล้วก็ warm down นิดนึง ไปหาอะไรทานละ
ก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
วันนี้วันเสาร์นะ
วันนี้วันเสาร์ยายนุ้งนิ้งน่าจะมี
ไม่แน่ใจว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดหรือเปล่านะ ไม่เปิดก็อดละ อ่ะ
นุ้งนิ้งน่าจะมีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค เราปิดคลิปตรงนี้ไหม
ได้
เอาปิดคลิปสิ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาปิดคลิป เอาแค่นั้นละ แค่นั้นละปิดหรือยังอ่ะ
ค่ะ ปิดแล้วค่ะ
เอาบอกเขาหรือยังว่าปิด
ปิดคลิปแล้วนะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้
แค่นั้นเหรอ
ค่ะ
ชอบใจกด
ชอบใจกด
อะไร
ตะไคร้
ไลค์กดแชร์
<laughs> กดไลค์กดแชร์
ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
เขาถามว่าช่องไหนช่องอะไรเนี่ย
พากันเที่ยวค่ะ
ไทย Channel
ไพไทย Channel
แผ่นไทย Channel ลุงป้าพาไปเที่ยว
ไม่ลุงป้ายังไม่แก่
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
หนุ่มสาวพากันเที่ยวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี